สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะสำหรับใครที่เทรดน้องทองนะคะ ชอบเทรดทองนะคะ หรือว่ายังไม่กล้าขยับไปดัชนีก็สามารถไปดูคลิปวิเคราะห์กราฟแอดได้เลยนะคะ ก็มีวิเคราะห์กราฟแบ่งปันกันเนาะทั้งใน YouTube และก็ Facebook เพจนี้เลยนะคะ ก็มาดูกันมาเริ่มกันที่ DE ตัวแรกนะคะว่าเราจะเล่นอะไรดีนะคะ จริงๆในช่วง London Session นะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดแค่ DE ตัวเดียวนะคะ ก็จะมี US 30 US 100 หรือว่า NASDAQ 100 เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้ถ้าตัวนั้นมันเข้าเงื่อนไข หรือว่าลักษณะของกราฟมันบอกว่าตรงนี้จ่อรอแล้วนะ จะไปแล้วนะ ก็เล่นได้ เพียงแต่ว่าใครยังไม่ชำนาญเนาะก็ต้องรู้พฤติกรรมแต่ละ session ว่าน้องนะวิ่งกี่จุดเนาะเอเชียวิ่งกี่จุด Pre Market วิ่งกี่จุด แล้วก็ London Session หรือว่า New York Session วิ่งกี่จุด เราจะได้รู้วิธีการหาจุดเข้าแล้วก็จุดออกเนาะประมาณนี้มาต่อกันที่ DE 40ตัวแรกแล้วกัน น้อง DE 40เดี๋ยวเราต้องดูใน time frame week นะคะ week เนี่ยปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ อิทธิพลของเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้น new high แล้วก็ new high อีก น้องจะไปถึงไหนก่อนประมาณนี้ <laughs> ยังไม่รู้นะเขาจะไปถึงไหนก่อน ปล่อยเขาไปก่อนนะคะ ถ้าเขาสร้างร่องรอยการเดินทางเอาไว้เราก็เล่นตามเขาเลย ขึ้นรถตามเขาไปเลยนะคะ ส่วนใน time frame day จะเห็นได้ว่าอิทธิพลของเทรนเนี่ยก็เป็นขาขึ้น day เนี่ยวันศุกร์เนี่ยสร้างแท่งเทียนสีเขียว doji นะคะ ที่บ่งบอกว่าขึ้นหรือลงก็ได้เนาะ แล้วในอดีตเนาะเขาเคยทำร่องรอยการเดินทาง แนวตรงนี้ที่มันเป็นแนวต้านสำคัญเนาะราคาเนี่ยก็มีนัยสำคัญในวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเนาะแทงจึ๊กขึ้นไปแล้วปรากฏว่ายืนไม่ได้ แล้ววันที่ 6 เนาะก็ไอ้แท่งเทียนสีเขียวเนี่ยพยายามวิ่งแทงขึ้นไปก็สีเขียวเปิดล่างปิดบนก็เหมือนจะยืนแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีอะไรแอบอยู่นะทุกคนตรงนี้ไส้เทียนเวลาแอดตีแนวเนาะให้ก็จะตีแบบชิดเนื้อชิดใช่ชิดไส้นะคะ ให้ความสำคัญทางการตีเล่นเนื้อเล่นไส้อะทุกคนทีนี้จะเห็นเลยว่าเอ๊ะหรือว่าวันนี้กราฟเป็นขาขึ้นก็จริงเราจะเด้ง sell หรือเปล่ามาดูกันต่อเดี๋ยวจะ calibrate แนวลงมาให้เนาะจะเห็นได้ว่า time frame H4 เนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะทุกคน ส่วน H1 เป็นขาขึ้นเช่นกัน แสดงว่ากราฟบอกว่าเอ้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยจะต้อง buy อย่างเดียวเลยใช่ไหม หรือว่าจะต้องสวนหรือเปล่า บางทีโอกาสในการทำกำไรสวนก็ได้ตังค์เยอะเช่นกันนะทุกคน แต่เราต้องดูให้ออกว่าไอ้บริบทตรงจุดตรงนั้นเนี่ยมันมีนัยสำคัญอะไรที่มันทิ้งร่องรอย หรือเอาง่ายๆ ใครมีเงื่อนไข checklist จะรู้ว่าจะกล้ากดอะค่ะ จะกล้ากดแม้กระทั่ง sell หรือ buy เนาะ ทีนี้แอดจะสรุปการตีแนวให้เนาะง่ายๆเลยนะคะ แนวที่รอเล่นวันนี้นะคะ เอาลอนดอนก่อนนะ London Session วันนี้เนาะ จุดนี้จะเป็นจุดรองรับราคาที่ในอดีตนะคะ false break นะคะ break out ดีกว่า แล้วก็หลุดลงมา แล้วก็เกิดการต่อสู้กันในที่สุดนะคะทุกคน แรงขายเอาชนะ จุดนี้เป็นจุดหมุนราคาที่ส่งมาทำ low ต่ำสุด จุดนี้ส่งขึ้นไปทำ high จุดนี้ก็ต่อสู้กันแบบว่าลูกพี่ไม่ไหวแล้ว sideway ดีกว่า แสดงว่ากรอบ time frame H1 จะเห็นได้ว่าโครงสร้างราคาจริงๆเป็นขาขึ้นนะ ชุดนี้เริ่มเกิดการ sideway ถ้า sideway ก็ไม่มีอะไรมากเลย งัดเทคนิค checklist sell แนวต้าน buy แนวรับ แต่ว่า วัดระยะความคุ้มค่าก่อนเนาะ ตลาดลอนดอนนะคะ เดี๋ยวเรารอหาจังหวะเด้ง sell นะคะ ถ้าเกิดซูมเข้าไปเนี่ย จะเห็นได้ว่า time frame H1 เนี่ยเกิดการเสียเทรนอยู่เป็นในๆแล้วนะทุกคน จุดนี้นะคะ จุดต่อต้านราคานะตี calibrate ให้เลย จะเห็นได้ว่าเฮ้ยชุดเนี้ยราคาในอดีตเนี่ยเขาเหมือนอยากขึ้นนะเหมือนยกฐาน แต่วันนี้ก็มีการแบบทิ้งตัวลงมาแล้วในช่วง 10โมง11 ตอนนี้ก็เที่ยง 5 นาทีแล้วเนาะ ถ้าแท่งเทียนใน time frame H1 ตอนบ่ายโมงปิดแดงชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราหาจังหวะเด้ง sell สวนลงมา ตรงนี้ให้ราคาดิ่งขึ้นไป reject retest นั่นเอง แล้วก็หาจังหวะเด้ง sell ลอนดอน แต่ว่าถ้าน้องบอกว่าวิ่งขึ้นไปปึ้ง แล้วก็รอลีลาแถวๆเนี่ย แล้วก็สร้างแท่งเทียนสลับไปมา ปรากฏว่าอเมริกาก็ลอนดอนก็แล้วอเมริกาทุบลงมาใหม่แต่ต้องรอ ชุดนี้ก็ยัง sell ได้อยู่ แต่ทีนี้ ตีเผื่ออเมริกา เพราะว่าทรงลักษณะเหมือนอยากจะลงมาแล้ว ตลาดอเมริกานะคะ ตลาดอเมริกาเดี๋ยวรอช้อน buy ขึ้นไปดีกว่า ถ้าเกิดว่าลอนดอนเขา ลงมาเลย ก็เล่นมันลอนดอนเลยนี่แหละทุกคน ก็ sell แนวต้าน buy แนวรับ โครงสร้างราคามันเฉลยให้เราตีแบบนี้เนาะ ก็ต้องตีแบบนี้เลยนะคะ จุดตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้แนวนี้สำคัญก็เดี๋ยวรอเด้ง sell ตรงนี้ ส่วน buy ก็ที่ราคา 24163.9 นะคะ เดี๋ยวรอเล่นนะคะ ถ้าเกิดราคาลีลาอยู่แถวตรงนี้ก็อเมริกาน่าจะทุบลงมาแล้วก็งัด กรณีที่เขาจะเบรกขึ้นไปนะคะ โอ้โห ใช้เวลาพอสมควร 1 แท่งพอสมควรนะ ถึงจะรู้ว่าตรงนี้ขึ้นนะ ถ้าทิศทางเปลี่ยน price action เปลี่ยนแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนตามนะ อย่างที่บอกว่าไล่กราฟลงมากราฟยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่าเขาดันเฉลยว่า เอ้ยลูกพี่ตีแนวต้านตรงนี้เถอะ หรือว่าตีแนวรับตรงนี้เถอะ มันเกิดการ sideway สร้างกรอบราคา อ่านโครงสร้างเก่งตีแนวเก่ง แต่ว่าหากรอบราคาไม่ชำนาญหรือหาไม่เป็นตรงนั้นแหละสำคัญเลยทุกคน เข้ายังไงมันก็ไม่พุ่ง แต่ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนนะคะ เข้าแล้วมันพุ่ง การตีกรอบราคานะคะ คือก้อนราคาชุดนั้นน่ะ กับก้อนนี้ไปถึงก้อนนี้เขาทำอะไรเราจะรู้เลยว่าโห sell ลงมายังไงก็คุ้มค่า ปล่อยของไว้ประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อมา US 30 US 30 ดูซิว่าตัวไหนสวยกว่า ถ้าเราดู DE 40 แล้วไม่สวยหรือว่าลักษณะมันน่าจะรอนานแน่ๆเลยก็เปิดใจมาดู US 30 ต่อ แล้วก็ US 30 ก็ไม่สวยอีก ก็ต้องไปตีแนว NASDAQ 100 แล้วแหละ นี่ข้อดีของการเทรดหลายตัวนะคะ มันดีมากๆ แต่สำหรับใครที่เทรดตัวเดียวเนาะ หรือเทรดทองตัวเดียวก็ดีเช่นกัน ก็ถ้ากราฟไม่เข้าเทคนิคทั้งขาขึ้นขาลงทั้ง sideway รอไม่เทรดแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครแบบกล้าที่จะไปเทรดตัวอื่นด้วยแล้วรู้พฤติกรรมราคา หรือเทคนิคที่เรามีระบบเทรดที่เรามีมันสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้เทรดได้ทุกสินค้า จะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะคะทุกคน แต่พฤติกรรมราคาต้องไปจับอีกทีนึงนะ ต้องไปดูอีกทีนึง เพราะแต่ละตัวมันมีลักษณะนิสัยของเขาไม่เหมือนกันเนาะ น้องก็จะหยอกๆไม่เหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่ US 30 นะคะ ใน time frame week นะคะ week เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว เป็นเขียวที่สวยอยู่นะ ใช้ได้เลยนะคะ แอบเริ่มยกฐานแล้วแหละ ถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยน้องจะแบบโอ้ลงแล้วลงอีก ลงมารับราคาจากมันเนาะ ทีนี้พอ week ปิดเขียวแล้วเนี่ย มาต่อกันที่ day Time Frame Day เป็นขาขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวด้วย เป็นเขียว ถ้าซูมเข้าไปจะเห็นได้ว่ามี demand ซ่อนอยู่ เหมือนจะสวยกว่า DE ด้วยซ้ำนะ Time Frame H4 เช่นกัน อิทธิพลของเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ H1 มาดูกัน H1 เนี่ยก็เป็นขาขึ้น เอาจังหวะขาย่อ retest ละกัน จุดรองรับราคาที่วันนี้ราคายังไงก็มาแตะแน่ๆแหละ เดี๋ยวเขาวิ่งลงมาถึงชุดนี้เลย ชิดเนื้อชิดไส้ประมาณนี้ ชุดนี้ในอดีตเนี่ยทุกคนน่าจะทราบไปแล้วนะว่าเหตุผลคืออะไร เดี๋ยวรอน้องลงมา ถ้าน้องลงมาแล้วก็วิ่งเล่นกระตุกจังหวะแรกในช่วงลอนดอนแล้วก็วิ่งจอแถวๆนี้แหละเมกาเดี๋ยวมันก็งัดขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าแท่งเทียนใน time frame H1 เราวิ่งไปหลายแท่งแล้วเกิดการเบรกเส้นกด โอ้โห ชัดตรงนี้แนวรับ US 30 แผนแค่นี้เลยแอดรอ ถ้ารอไหนแอดรอแนวนี้เลย บางโซนไหนไหมกราฟบอกว่าเธอบังคับฉันสร้างแนวให้เธอชัดเจนแล้วเธออย่าไปตีซับซ้อนเธออย่าไปคิดเยอะเธอตีตรงนี้แล้วรอตรงนี้เลยไม่มาค่อยว่ากันว่าการที่กราฟไม่มามันจะเบรกออกจากกรอบราคาใหม่ก็ calibrate แนวตามใช้วิธีหลักการเดิมนะคะ US 30 สรุปเลยแนวนี้รอแนวรับนะคะ ส่วน NASDAQ 100 ไวมาก US 30 บางตัวค่ะทุกคนมันแบบว่าไม่ต้องตามหาหลาย time frame อะกราฟบอกว่าเฉลยตรงนี้ตีตรงนี้เลยประมาณนั้นแหละข้อดีของการรู้พฤติกรรมราคาหลาย ๆ ตัวก็ประมาณนี้เราจะรู้trick และรู้ว่าเราจะทำให้เรา fast return เก่งเร็วเนาะเราจะรู้แต่ละตัวมันแนวมันไม่เหมือนกันอะโครงสร้างราคามันวิ่งสลับไปมาแต่ละตัวไม่เหมือนกัน NASDAQ 100 นะคะ มาดูกันที่ time frame week เห็นไหมคะ อีกนิดเดียวจะทำ new high อยู่แล้ว ยังไงมันก็ทำ new high แน่นอนนะคะ time frame week เนี่ยปิดเขียวเนาะ สร้างแท่งเทียนแบบแรงซื้อเนาะ เขียวใหญ่แดงเช็คย่อเล็กเขียวไป ถ้าตีแนวมารับของที่ราคาแบบว่า มีข่าวสำคัญนะ จะลงมารับของแนวนี้ มันจะมารับแน่ๆแหละถ้ามันมีอะไรลงมา แต่วัดระยะกว่าข้างบนข้างล่าง อู้หลายพันจุดเลย ประมาณ 4,000 กว่าจุดใช้ได้ เอาเรื่องเลยนะคะ 4,000 กว่าจุด ทีนี้ต่อด้วย time frame day จะเห็นได้ว่าโครงสร้างใน time frame day เมื่อกี้ 4,000 กว่าจุดเนาะ จุดรองรับราคาเดี๋ยว calibrate ให้ที่ราคามีโอกาสที่จะมาแตะแล้วก็ดีดกลับเลย บางทีอะแนวที่เราเห็นเนาะ ทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมดเลยว่าแนวนี้เดี๋ยวมันมา demand ปรากฏว่าไปดีกว่า ราคาไม่ถึง กราฟมันก็กวนนิดนึงก็คือ 1 เลยป้าย 2 ไม่ถึง แต่ว่า ถ้าเราไม่อยากให้เลยป้ายนะ เราขยับ calibrate ไปเราจะเห็นเนาะ Time frame H4 จะเห็นได้ว่าอิทธิพลของเทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นนะคะ ทุกคนยกฐานสวย ยกฐานสวยเลยแหละ เดี๋ยวจะ calibrate หาจุดเข้าให้นะ Time frame H1 เช่นกันกราฟเป็นขาขึ้น ทรงกราฟก็ไม่ยากนะคะ วิธีการตีแนวเล่นNASDAQ 100 ตีแบบง่ายๆเลย ชุดนี้เอาตลาดลอนดอนก่อนแล้วกัน ตลาดลอนดอน ตรงนี้ ถ้าราคาจะเล่นเนาะให้ราคา reject กลับไป วัดระยะรับวิ่งไปหาต้าน ถ้าราคาลงมาแตะวิ่งขึ้นไปประมาณสักพันกว่าจุดอ่ะใช้ได้เลย ตลาดเมกานะคะ ตลาดเมกาให้น้องเล่นชุดนี้ใช่ไหมสาเหตุที่ตีชุดนี้เพราะว่า 1 นะคะเขาไม่ทำ high ก็กลับลงมาทดสอบแนวรับ 2 วิ่งขึ้นไปไม่ทำ high พอไม่ทำ high เสร็จปุ๊บขายดีกว่านะตามสไตล์เขาพอขายดีกว่าเสร็จปุ๊บมันจะเข้าสู่ช่วง session นิวยอร์กแล้วนิวยอร์กนี่ก็จะแบบโอ้โหผลักดันราคากันสนุกสนานเลยนะคะ แนวนี้จะเป็นแนวเอาไว้เล่นตลาด New York Session นะคะจำอดีตเขาได้นะจำเมื่อวันศุกร์ได้ว่าเขาทำอะไร เขาต่อสู้อะไรบริเวณตรงนี้ เดี๋ยวมันก็มาเก็บที่เดิมนะคะ ก็ NASDAQ 100 ลอนดอนเล่นตรงนี้ ตลาดเมกาหยอกหยอกลงมายก W ก็ได้ขึ้นไป ก็รอเล่นตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่วิเคราะห์กราฟมาปรากฏว่ากราฟไม่มาตามที่โค้ชวิเคราะห์เลยอยู่ๆเบรกขึ้นไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้จากแนวต้านนั่นแหละทุกคน ไอ้จากแนวชิดเนื้อชิดไส้นั่นแหละทุกคนก็จะอ๋อขยับแนวตรงนี้อย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะมีวิธีการขยับอยู่น้องวิ่งเล่นเห็นไหมน้องเหมือนจะลงมานะเราเห็นราคาเปิดปิดล่าสุดนะน้องไม่มา ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับประมาณนี้เลยรอหลักใช้หลักการเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ากราฟหน้างานอะโครงสร้างราคามันเฉลยแบบ ขมุบขมับไหมขยึกขยือ สลับไปมาแบบนี้แล้วแต่จุดรองรับราคามันมีนัยยะอยู่นะแอดก็เลยตีให้แบบนี้แล้วทุกคนรอเล่นตามตรงนี้แหละ อื่นๆ ทุกคนก็ลองเอามาประยุกต์ใช้ดูนะ NASDAQ 100แผนไว้ 2 แผนประมาณนี้เลย ลอนดอนเมกาจะไม่ตีให้แค่อันเดียว ถ้าตีเทรดเองนะก็จะเหมือนกันนะคะ เวลาตีเทรดเองอะโครงสร้างมันเปลี่ยนเนาะแล้วแท่งเทียนมันวิ่งไปทุก1ชั่วโมงอะ เรายึดหน้าแนวนั้นไม่ได้นะทุกคนเราต้องขยับตามนะคะ เราต้องอ่านตีลบใหม่ถ้าอยากเก่งอ่ะก็ลบทุกอย่างออก H4 ก็อย่าลืมอ่านนะคะ ทุก 4 ชั่วโมง 1 แท่ง เขาจะจบบริเวณตรงไหน จบแท่งเทียนอะไร ตรงนี้แหละก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราหาจุดเข้าแล้วพุ่งได้นะคะ โอเค ดัชนีแผนเทรดทั้ง 3 ตัวประมาณนี้เนาะ และสำหรับใครนะคะที่ ยังไม่มีระบบเทรดแต่ว่ากำลังซุ่มๆดูแอดอยู่ สามารถที่จะทักเข้าไปถามแอดใน LINE แอดได้แอดมีคอร์สสอนสดเนาะราคา 3,999 บาทเนาะจะปิดรับวันที่ 25 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็จะไม่ได้มีสอนคอร์สสอนสดอีกแล้วนะคะ หรือใครต้องการที่แบบว่าโคตรจะมือใหม่เลย แล้วปรากฏว่ายังเหมือนอาจจะแบบว่าเรียนมาหลายที่ หรือยังเป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยเรียนเราต้องการแบบว่าเรียนแล้วต้องการ coaching กับแอดถามต่อเพื่อแบบให้หายคาใจว่าเฮ้ยการดูทิศทางการดู checklist เป็นยังไงก็สามารถเรียนคอร์สอื่นๆได้มีนะคะ เพราะว่าแอดอาจจะไม่จะสังเกตว่าแอดจะไม่ได้ค่อยโปรโมทไอ้คอร์สสอนสดเท่าไหร่นะแล้วแต่ใครผ่านมาเจอแล้วกันผ่านมาเจอแล้วแบบเฮ้ยถูกจริตนะลองเข้าไปชิมลางก่อนเพราะว่าในราคานี้จริงๆต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ จริงๆคอร์สอื่นๆอ่ะมันจะไม่ใช่ในราคานี้ไง ก็ทักเข้าไปถามได้นะคะรายละเอียดค่อนข้างยาวเนาะก็จะปิดรับก็อย่างที่บอกว่าวันที่ 25 กรกฎาคม ช่วงนี้ก็ถ้าใครสนใจเนาะอยากได้ระบบเทรดเพื่อที่จะเอาไปเทรดตัวอื่นๆ หรือไปเทรด เอาไปประยุกต์ใช้สินค้าอื่นก็สามารถทักถามได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดมีอะไรก็จะพยายามมาปล่อยใน YouTube กับ Facebook นะ ถ้าวันไหนแอดไม่ว่างมาเดี๋ยวแอดก็จะมี partner ที่เขาคอย coaching ด้วยนะคะ ช่วยกันเพราะว่าแต่ละ coaching แต่ละครั้งใช้เวลาแบบโอ้สุดยอดต้องบอกว่าต่างคนต่างเหนื่อยอ่ะคือนักเรียนเหนื่อยอ่ะบอกเลยต่างคนต่างเอาพอละหลายชั่วโมงว่าต้องการแบบว่าขยี้ในจุดที่เขาขาดจริงๆอยากให้เขาได้จริงๆนะคะ ก็จะมี partner มาช่วย coaching เดี๋ยวเขาก็จะมีมาทำคลิปวิเคราะห์แบ่งปันด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปวิเคราะห์กราฟดัชนีบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ